สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ผมนะครับนายเกียวหัวคนเห็นคนเร็วเร็วเร็วเวยซอย และเกียวกุ้งไอยาชาชาเฮย ทุยไม่ใช่แล้วฮะผมอันนั้นพี่เคียวนะฮะผมก็ สวัสดีครับผมปิงปอง Indychiwchiw นะผมว้าว กูทำอะไรของกูเนี่ยนะฮะมาตอนนี้เราก็จะมาอยู่ กับผมนะฮะเราจะมา สอนใช้โปรแกรม แคมยายเซียทุย Camtasia ไอ้ยาชาชาเฮ้ย ที่นี่อ่ะอ้าว แบบว่า เห็นรูปนี้ก็อย่าตกใจไปนะฮะก็ควรน่าจะรู้จักนะฮะ High School of the Dead นี่คือผู้หญิงในสเปคผมอะไรประมาณนั้น มาเราเข้าเรื่องกันดีกว่าก็คือ Camtasia นี้ ก็คือเดี๋ยวจะสอนอันนี้ของผมเป็น Camtasia Studio 7 นะฮะมันมี 8 มาแล้วแต่ผมยังไม่ได้โหลดมาโอเค ก็มีคนเรียกร้องเข้ามานะครับว่าให้ผมพี่ปิงปองทำหนึ่งคนนี้หน่อยปิงปองพี่ปิงปองทำโปรแกรมตัดต่อ Camtasia ให้หน่อยเวกัสให้ดูหน่อย แฟบนี่เอ้ยแฟบทุยแฟบพ่อไง ขอโทษที่พูดคำหยาบนะฮะแฟบนี่ เรียบร้อยนะฮะถ่ายไปแล้วครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะเราก็เอาง่ายๆนะฮะผมเอาง่ายๆเอาเป็นว่า เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นว่า สอนตัดต่อเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอันนี้ที่ผมเซฟไว้นะฮะเอาเป็นว่าถ้าสมมุติเราจะร้องเพลงเนาะ เดี๋ยวนะครับ โอเค ไม่ใช่ผมเอารูปมา รูปเป็นอันนี้ก็ปรับขนาดตามความชอบถ้าเป็น HD ก็จะ เป็น HD อ่ะ ก็แล้วแต่ความชอบจะเอาสั้นจะเอายาวจะเอาอวบจะเอาอึด ทุยก็จะเอาอะไรก็เอามานะฮะผมก็ได้หมดนะฮะเลื่อน ง่ายเลยแล้วแต่ตามสะดวกตามสบายแล้วแต่ศรัทธานะฮะ ครับผมเราก็มาต่อดีกว่านะฮะมันยังไงต่อวะ <laughs> ยังไงต่อวะ แล้วกูมาสอนเลยเนี่ย แล้วก็นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงผมใส่เพลงเข้าไปดีกว่า เพลงนะฮะ เพลง music โอเค แล้วก็ใส่ คุกเข่าแล้วกันเนาะ อ๋อโอเค ใส่คุกเข่าแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าอ่ะ มันสุดกี่นาทีอ่ะสุดแค่นี้ก็แค่นี้นะฮะลองฟังดูนะครับถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยนะครับผม
กองอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่าก็
โอเคนะฮะ ก็นี่ก็คือก็ลากมาใส่ก็คือเรา import เข้ามา นี่คือการ import นะฮะ แล้วก็กด import เราเซฟไว้ในไหนอะไว้ได้ C ได้ E ได้อะไรที่เราจะเอามาตัดต่อนะฮะ คลิปที่เราอันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันที่เราอัดจากโปรแกรมแฟลชจากโปรแกรมอะไรก็ช่าง ถ้าเราจะตัดต่อแล้วก็ import เข้ามานะฮะ โอเค นี่คือการ import ถ้าสมมติเราจะตกแต่งนะฮะ แล้วก็ใส่นี่เข้าไป แล้วก็เลือกฮะ ตามศรัทธาเช่นเดิมฮะผม 10 20 บาทว่ากันได้ครับ 10 20 30 40 50 20 30 40 โอ้ย กูมั่วกูละนะฮะ ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าจะชอบแบบไหนครับ ก็แล้วแต่ตามสะดวกตามศรัทธานะฮะ ผมชอบแบบนี้แล้วกัน โอเค ผมเอาแบบนี้แล้วกันเนาะ ก็เลือกจะเอาสั้น เอ้ย จะเอาใหญ่หรือจะเอายาวก็แล้วแต่นะฮะ นี่คือการแต่งสี อยากได้สีไหนก็ว่ามา สีแดงเงี้ยฮะ สีแดงนี่เป็นแม่สีมันสวยอยู่แล้วครับผม อันนี้มันเป็นแดง แดงเข้ม แดง อันนี้จะเป็นแดงแบบ แดงแบบยังไง แดงแป๊ดแบบแป๊ดแบบแสบตูดเนี่ย แสบตา แสบตูดเลยเนาะ นะครับผม ก็ ยังไงเอ่ย เลือกสีตามใจชอบ เอาเป็นว่าผมเอาสีแดงก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือเลือกตัวอักษรนะฮะ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะ แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่ศรัทธา แล้วกูจะพูดแต่ศรัทธาทำไมวะ คนเราต้องมีความเชื่อ ต้องมีศรัทธาครับผม เหมือนกูจะหล่อนะ นะฮะ เหมือนกูจะหล่อนะครับ ผมก็ เอาตัวไหนดีอะ โอเค ผมเอาตัวนี้แล้วกัน เพราะผมชอบ เอาตัวหนังสือเท่าไหร่ก็ว่ามา เอาสักอัน ลองพิมพ์ดูแล้วกันนะฮะ โอเค Indychiwchiw ไม่พอใจ อันนี้มึงน่าจะทำเป็นแล้วแหละ Word ก็มี แล้วก็เลือกสีตรงนี้ เป็นสีขาว โอเค นี่ได้แล้ว นี่ได้แล้ว โอเคนะ แล้วก็กด ตรงนี้นะฮะ ถ้าสมมติมันหายนะ ถ้าสมมติเราเกิด เฮ้ย ไม่หายไปเลย เราต้องเลือกใหม่เหรอ ไม่ ไม่ เรามากดตรงนี้นะฮะ ดูตรงนี้มันจะขึ้นตรงนี้นะฮะ โอเค กดไปปั๊บ ไม่พอใจ ยังไง โอ้ มันเข้มไปว่ะ ทำไงดีอ่ะ กดเอฟเฟกต์ครับผม แล้วก็เลือกสไตล์นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ อย่าเพิ่ง ถ้าเลือกสไตล์ก่อน ถ้าสไตล์ก็จะเอาสไตล์แบบนี้ หรือว่าจะเป็นสไตล์แบบชาวร็อกนะฮะ ชาวร็อกแบบนี้แบบ original แบบชาวร็อกแบบ หรือว่าจะเป็นแบบอินดี้นะฮะ แบบกิ๊กก๊อกแบบนี้ โอ้โห มันไม่ใช่ฮะ เอาเป็นว่าเอาอันแรกดีกว่านะฮะ เอาเป็นอันเดิมดีกว่า แล้วก็เลือกอันนี้นะฮะ อะไร turn อะไรไม่รู้นะฮะ อ่านไม่ออกแล้วกันนะครับ ผมก็ เลือกนะฮะ อันนี้จะเป็นเข้ม คือปกติไม่มีอะไรเลย ก็คือเป็นธรรมดาของมันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ 10% ก็จะเห็นไหม ก็จะเริ่มจาง แล้วก็จะเห็น background ข้างหลังใช่ไหมฮะ โอเคครับ แต่ถ้าผมชอบ ผมก็จะชอบอันที่2กับอันที่3 มันจะกำลังโอเคเลย ถ้าเป็นอันที่4ต่อไปนี่ ไม่เห็นแล้วฮะ เริ่มไม่เห็นแล้วมันจะจางไปด้วยนะฮะ โอเค ผมเอาอันที่3แล้วกันเนาะ ครับผม โอเคนะ <coughs> ก็ เสร็จแล้ว สำหรับ ตัวนี้ตกแต่งกรอบ เวลาเขียนนะฮะ แล้วถ้าสมมติเราจะคำสั่งให้มันหายไปยังไง เอาตัวนี้นะฮะ กดตัวนี้ โอเค กดเย็ดไปเลย ช่างแม่ง แล้วแต่ปรับความชอบนะฮะ ผมเอา ถ้าสมมติเลื่อนไม่ได้ใช่ไหม มันสุดแค่นี้ มันเพราะว่าเป็นกับตัวนี้ ตัวข้างล่างนะ เราก็เลื่อนขยายมาก่อน ขยายมาก่อน ขยายมาก่อน โอเค นี่ขยายมาก่อน อย่าให้มันชิดนะฮะ มันจะเลื่อนไม่ได้ โอเค อันนี้เลื่อนได้ละ อันนี้เป็น ผมชอบเป็น 2.2.30 อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นเท่าเดิมแล้วกันนะครับผม โอเค แล้วก็กดเบอร์นะฮะ เริ่มใหม่ ก็เวลาขึ้นมานะครับ ลองดูนะฮะ นะฮะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ฮะ แล้วก็ หายไปดิ มัน ถ้ามันยาวไปนะฮะ ถ้ามันยาวไปแล้วก็ลดลงนะฮะ ลดลง โอเค นะฮะ โอเค เอาใหม่ ลดลงนะ เดี๋ยวมันก็จะหายไปตามสภาพ ตามอะไรของมัน เป็นไงฮะ โอเค นี่ง่ายๆฮะ ง่ายๆ มันเป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดหรือไม่อะไรก็สามารถซูมได้ เข้ามาซูมนี่นะฮะ โอเคฮะ โอเค นี่คือจบแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ ว่าจะชอบแบบไหนอะไรแบบไหน ก็ตกแต่งกันเอาได้นะฮะ โอเค <coughs> ต่อไป audio นะครับผม หรือว่าเป็นแบบเสียงนั่นเอง ถ้าสมมติ เสียงแม่งเบาอ่ะ อะไรอย่างงี้นะ เสียงเบาอ่ะ ทำไงดี ก็เลื่อนขึ้นมาก็ได้นะครับ เลื่อนขึ้นมันสูงสุด 150 ในหลอดนี้นะฮะ มันสูงสุด 150 ถ้ายังไม่สะใจ เพิ่มเนี่ย กด volume เอ้ย volume up นะฮะ กดเข้าไปอีก กด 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 กดแล้วแต่นะฮะ แล้วก็จะเพิ่มเป็น 300 400 แล้วเห็นไหมครับ อันนี้เอาปรับเป็นเท่าเดิมดีกว่านะฮะ ผมชอบ 150 โอเค โอเค 150 แล้ว แล้วก็นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะฮะ ถ้าอยากให้เบาก็เบาก็กะเอาแล้วกันนะฮะ โอเค หรือ เวลาว่า เอ๊ะ เวลาขึ้นอยากจะให้มันดังๆ ข้างล่าง ข้างหลังอยากจะให้มันเบาๆ เราก็กดตรงนี้ฮะ นี่ฮะ เลื่อนไปดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะผ่อนลงตรงข้างหลังใช่ไหมฮะ ถ้าสมมุติมันผ่อนลงดิ่งเกินไป มันดิ่งเกินไป มันดิ่งเกินไป แล้วก็เลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนมา โอเค เลื่อนมา โอเคฮะ นี่มันก็จะค่อยๆเบานะฮะ โอเค ผมเลื่อนไปให้ฟัง เอ้ย ดังเกิน ดังเกิน สัตว์ ดังเกินละ แล้วเดี๋ยวผมปรับ
ฉันกำลัง
โอเค
กลับตามเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยัง
เป็นไงฮะมันก็จะเบาๆเบาลงไปเรื่อยๆนะฮะ หรือไม่นะครับ ก็สามารถ <coughs> ทำแบบนี้ได้ฮะ เอานี้ก่อน เอ้ยไม่ใช่กดผิด ผมย้อนกลับไปก่อนแล้วกัน เอาไปตามสภาพเดิมนะฮะ โอเค แล้วก็ถ้าสมมติ เอ้ย กูไม่อยากได้ข้างหลังเบาว่ะ อยากจะกวนตีนอ่ะ เอาข้างหน้า เอาข้างหน้า เอาข้างหน้าแบบเบาก่อนแล้วค่อยขึ้นมาดัง มันค่อยแบบ art อ่ะ มันค่อยแบบอินดี้อะไรประมาณนี้ โอเค อ่ะ ได้ฮะ กดตรงนี้เหมือนกันนะฮะ มันจะมี out กับ in ผมอ่านไอ้นั่นไม่ออก มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ โอเค แล้วก็เลื่อนตามความต้องการนะ ความชอบนะฮะ โอเค นะ ก็เลื่อน แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่นะฮะ จะมาจนสุดเพลงก็ได้ฮะ จนจะจบเพลงแล้วมันค่อยดังขึ้นอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วแต่ความชอบนะฮะ โอเค ผมก็ไว้แค่นี้นะ แล้วก็มันก็จะตื้ดไหลขึ้นแล้วก็จะดังเองนะครับผม อันนี้ก็คือการปรับ audio แบบง่ายๆนะครับผม โอเค อ่ะ แล้วก็มาตรงนี้นะฮะ เอาตรงนี้ยังคลิกไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มีคลิปนะฮะ มันจะเป็นคลิปไอ audio หนึ่งมันไม่มีนะฮะ ถ้ามันมีก็จะโอเค มันก็จะปรับได้ เดี๋ยวเอาไว้สอนที่หลังแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ธรรมดานะฮะ แล้วแต่คนจะทำนะฮะ อันนี้เป็น title clip นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะทำแล้วกัน อันนี้เป็นเวลาเราอัดไมค์เห็นไหม ผมพูดแต่ว่าผมไม่ได้อัด ถ้าสตาร์ท ถ้ากดตรงนี้มันก็คือมันจะอัด แต่ตอนนี้ผมอัดหน้าจอ อันนี้ผมพูด test ไมค์นี่คือการ test เอ้ย ไมค์ออกอยู่ โอเค เช็คเรียบร้อย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กดอัดเลยนะฮะ หรือ แล้วคราวนี้แบบว่า <coughs> ยังไง ผมเอาออกก่อนแล้วกัน รีมูฟออก ก็ยังไงเอ่ย ถ้าเป็นแบบนี้ก็แล้วแต่เลือกนะ มันมี3 audio ก็เป็น 1 2 3 ก็แล้วแต่นะฮะ อย่างเช่นผมเอา1สวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 จบ แล้วก็ save นะฮะ แล้วก็ save นะฮะ แล้วก็ถ้าเอา2ก็จะซ้อนกัน 3 ก็จะซ้อนกัน แล้วแต่ฮะ โอเค แล้วก็ลองฝึกใช้ดูง่ายๆครับผม นะฮะ แค่นี้ครับ ก็มีแค่นี้แหละ ในโปรแกรมนี้ แต่ว่ามันยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะทำแบบว่าทำ intro ใช่ อยากทำ intro ตรงนี้แหละฮะ เข้ามานี่ฮะ ก็อันนี้มันเป็น แล้วแต่คนจะเลือก แล้วผมชอบแบบนี้ แล้วก็เลือกที่มันเขียนว่า intro นะฮะ ไปไหนวะ เอ้ย ไปไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอ้ นี่ไง เจอละ เนี่ยเว็บ intro เนี่ย โอเค แล้วก็เลือกมานะฮะ แล้วก็วางตรงวิดีโอหนึ่งเลยนะครับผม อันนี้แล้วก็มันก็จะเป็นแบบนี้ Enter title here ก็คือเราก็ เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยน โอเค ลบเปลี่ยนออก ลบออกนะฮะ ลบออกเบยครับ แล้วใส่ อะไรเข้าไป Indychiw ๆใส่ไปครับ แล้วแต่ความชอบนะฮะ ก็ใส่ไปแล้วก็ ปล่อยมันเล่นไปก็จะเป็น intro แค่นี้ก็จบแล้วฮะ intro นี้ 10 วินะฮะ ก็ปรับตามอย่างที่ผมปรับก็แล้วแต่ชอบว่าจะเอาแบบนู้นแบบนี้นี่ฮะ แล้วแต่นะฮะ นั่นนี่เลือกได้เลยตามสะดวกตามสบายแล้วแต่ศรัทธานะครับผม 10-20 บาทว่ากันไม่ว่ากันนะฮะ นะครับ ก็อย่างที่ผมสอนไปตอนแรกก็คืออันนี้ก็ปรับง่ายๆ intro ก็เข้าตรงนี้นะฮะ เข้าอะไรนะ Library อะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็เข้าแล้วแต่นะ มันมีเยอะ มันมีเยอะฮะ หาดูดีๆนะฮะ เนี่ยมันมีเยอะนะฮะ มันจะเป็น intro ที่มาให้อยู่แล้ว หรือไม่เราก็จะทำเอาก็ได้ ถ้าทำเอานี่ผมขอแนะนำให้ใช้โปรแกรม Vegas หรือชื่อเต็มว่า Sony Vegas นั่นเองนะฮะ ถ้าเดี๋ยว จะสอนอีกทีหนึ่ง เพราะว่า Sony Vegas มันเป็นโปรแกรมที่ใช้ยากมาก แล้วก็เป็นถ้าจะทำ intro ดีๆ มันต้องละเอียดสูงมากด้วย อะไรเงี้ยฮะ กว่าจะทำแต่ละขั้นตอนกว่าจะนู่นกว่าจะนี่ โอ้ลำบากนะฮะ เดี๋ยวจะมาสอนกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเคครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ น้องๆนะฮะที่ <coughs> แบบว่าพี่ปิงไม่อันนี้อันนู้นนี่สักที เมื่อไหร่จะสอนผมทำเดี๋ยวพี่สอนในคลิปอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นอัพสักที มึงเข้าใจกูนะฮะ ขอโทษที่พูดคำหยาบฮะ ของขึ้นนะฮะ มึงก็ต้องเข้าใจกูบ้างนะครับผมก็คือ บางครั้งก็ไม่ว่างใช่ไหมฮะ บางครั้งคนเราก็ไม่ว่างเวลาคนเรามันไม่ตรงกันนะฮะ ผมก็ไม่ว่างนะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ cast เกม ไม่ค่อยได้อัพเกมแล้ว ก็ไม่ค่อยว่างครับ นะฮะ ก็ต้องเข้าใจกันบ้างนะ ถ้าว่างเนี่ยจะกลับมาแน่นอนนะ ตอนนี้ก็จะอัพให้ละ โอเค เอาเป็นว่า แค่นี้แล้วกันนะฮะ See you again fucking day เจอปืน อันนั้นของคุณ ชัฟเฟิลเขานะฮะ ของผมก็ รักนะจุ๊บจุ๊บ ไปแล้วฮะ จุ๊บปีฮะ ไปแล้วฮะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย